วัสดีตอนเช้า เช้าวันที่ 15 กันยายน 2568 เวลา 7 นาฬิกากับอีก 58 นาที อาจารย์สยามจุดธูปมหามงคลขององค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทองขึ้น เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นได้ทราบผู้ที่มีความสนอกสนใจ อยากได้แนวทางอยากเห็นเลขธูปปู่ขาวย่าตะเคียนทอง ก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนคิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีเงินไหลนองทองไหลมาพร้อมสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง หลายๆคนนั้นก็รอคอย ก็เรียนเชิญนะครับสำหรับท่านที่รอคอย เหนือสิ่งอื่นใดอาจารย์ขอแจ้งให้ทราบว่า อาจารย์ให้ไว้เป็นแนวทางจุดขึ้นมาตามคำเรียกร้องของ FC และลูกหลานปู่ขาวเท่านั้น ไม่มีความประสงค์ให้ใครหลงงมงายแต่ประการใดท่านเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ ทางด้านของอาจารย์สยามนั้นทางเพจ Siam Channel นั้นไม่มีกลุ่มมีไลน์ไม่มีลิงก์มีไลน์เว็บการพนันให้ ก็ขึ้นอยู่ว่าท่านนั้นจะทำด้วยเหตุผลประการใดก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน อาจารย์มีหน้าที่จุดให้ท่านได้ดูได้เห็นได้ทราบก็ จุดขึ้นมา โมทนาสาธุด้วยนะครับ ตามสถิติที่ผ่านมาก็หลายๆคนก็บอกว่าแม่นจริงๆ แม่นมากๆอันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้หรอก <laughs> ว่าแม่นแบบไหนอย่างไรก็ไปพินิจพิจารณาเอาก็แล้วกัน แต่ว่างวดที่แล้วนี่ก็เลขตาทิพย์ก็เลข8ปรากฏว่าลาวพัฒนาก็ออกมา88อย่างนี้เป็นต้น สำหรับเมื่อวานนั้นก็7ฮานอยเข้าทั้งหมดรวมลาวสามัคคีไปด้วยเลย นะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลของท่านตามความเชื่อความศรัทธากัน ก็ โมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณมนรักมัทวีวงศ์เด้อท่านร่วมทำบุญสร้างกุศลให้ข้าธูปเทียนดอกไม้มาลัยเพื่อเป็นสิริมงคล29 บาทก็ขอบุญกุศลที่ท่านสร้างหนุนนำให้ท่านเจริญเจริญ ความเจ็บนั้นอย่าได้ความไข้นั้นอย่ามีประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็แล้วกัน คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็เป็นอาเจ๊ของเราเมื่อวานนี้ก็น่าจะมั่งคั่งร่ำรวย ท่านอาจจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ร่วมทำบุญสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์สยาม 1,000 บาทวันนี้ก็ขอบุญกุศลที่ท่านสร้างหนุนนำให้ท่านเจริญเจริญความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนามีเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีลูกเชื่อฟังบริวารเชื่อถือผู้มีสิทธิ์มีทานพบผ่านในชีวิตขอให้ลูกค้าไหลมาเทมาดังแม่น้ำคงคามหาสมุทรมั่งมีสีสุขถูกหวยรวยเบอร์นะอาเจ้เอ้ยโมทนาสาธุสาธุสาธุด้วย ท่านถัดมาเป็นพี่สายหยดนะท่านก็มั่งคั่งร่ำรวยมีโชคมีลาภก็ทำบุญกับครูบาอาจารย์ให้ค่ากาแฟมา59 บาทก็ขอบุญกุศลที่ท่านสร้างหนุนนำให้ท่านเจริญเจริญ ความเจ็บนั้นอย่าได้ความไข้นั้นอย่ามีประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ท่านมีโชคมีลาภวันนี้2ตัวตรง3ตัวแตกนะอาเจเอ้ยอ่ะคุณพี่สายหยุดอนุโมทนาสาธุด้วย ท่านถัดมาเป็นพี่จำรัดพิเศษแก้วก็ร่วมบุญสร้างกุศลวันนี้เฉกเช่นทุกๆวันขอบุญกุศลที่ท่านสร้างกับครูบาอาจารย์ให้ท่านเจริญเจริญนะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเลยดับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติมีลูกเชื่อฟังบริวารเชื่อถือสิ่งไหนดีมีมงคลให้วิ่งเข้าหาสิ่งไหนไม่ดีให้หนีไกลห่าง ให้ท่านมีโชคมีลาภนะรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะโมทนาสาธุสาธุสาธุด้วย โน่นมาจากทางด้านก็เวียดนามก็มี Welcome to Siam Channel อันทิกเอมสิงเกาสิงเกานั่น <laughs> จากเวียดนามก็มีลูกศิษย์ลูกหาติดตามจำนวนมาก เนื่องจากว่าเลขธูปมหามงคลขององค์ปู่ขาวนั้นเขาว่ากันว่าถล่มทลาย สำหรับผู้ที่มีความชื่นชอบนะครับ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายฮานอยนี่อยู่เวียดนาม ปรากฏว่าเวียดนามนี่ถล่มเลยนะถ้าว่าอย่างนั้นหรอกวะ ก็ไปดูเอาเองก็แล้วกันย้อนดูคลิปแล้วก็ไปกดดูเอา เพราะว่าเมื่อวานนี้แตก3ตัวด้วยวะ <laughs> อโมทนาสาธุด้วย ทางฝั่งของสปป.ลาวก็ไม่ธรรมดางวดที่แล้วเลขตาทิพย์8แล้วก็เลข88เขียนไว้ก็เข้า88ไปอีกนะ มันเป็นอย่างนั้นแหละท่านเอ้ยก็โมทนาบุญด้วยนะที่ได้มาพบผ่านกัน ยังไงก็แล้วแต่นะทุกท่านนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง อาจารย์สยามไม่มีความประสงค์ที่จะให้ใครหลงงมงายแต่ประการใด สำคัญไม่มีเว็บกลุ่มการพนันอะไรต่างๆให้แม้แต่อย่างเดียวจุดขึ้นมาก็แล้วแต่ท่านว่าท่านจะไปทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของท่าน นะส่วนอาจารย์นั้นไม่มีเว็บไม่มีลิงก์ไม่มีเรียกเข้ากลุ่มเรียอะไรเงินตราไม่มี คนที่เขาทำบุญสร้างกุศลเขาร่ำเขารวย เขาถูกหวยรวยเบอร์กันเขาว่าอย่างนั้นนั่นแหละ เขาก็เลยอยากทำบุญสร้างกุศลให้ค่ากาแฟครูบาอาจารย์เพื่อเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อความศรัทธาของเขาอันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่เขา นะก็ไม่ต้องไปอิจฉาริษยาอะไรอาจารย์หรอกเด้อ อนุโมทนาสาธุสาธุด้วยทุกวันนี้ โลกโซเชียลนี่ นะก็ต้องพูดไว้ เพื่อให้เป็นกลางไว้ที่สุดนั่นแหละความเชื่อความศรัทธาที่มีอยู่ในใจก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคน จะพูดเยอะก็ไม่ได้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะไปจูงแขนกันออกรายการนั้นไม่ได้นะท่านนะ <laughs> อาจารย์ก็เลยบอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะท่านเนาะอนุโมทนาสาธุบุญด้วย เอา สาธุสาธุด้วยนะครับ ให้มีความสุขความเจริญนะท่านเด้อ ให้มีเงินไหลนองทองไหลมาเด้อทุกๆท่านเอ้ยสุขภาพร่างกายดี มีเงินใช้กัน อาจารย์แปลเลขมงคลให้นะท่านนะ หลายคนนั้นก็เข้ามาใหม่ก็มี คนอยู่มานานก็มี โมทนาสาธุด้วย ใครล่ะมายิงปืนยิงไม้อยู่แถวนี้ <coughs> สาธุด้วยนะครับ วันนี้เอาสัก17-18ตัวเท่าเดิมนั่นแหละนะท่านเนาะ เน้นถูกไม่เน้นเสียเด้ออยู่กับครูบาอาจารย์เนาะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางทุกท่านก็ สิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือหมายถึงว่า พอเราได้พอประมาณแล้วนี่ท่านหยุดก็ได้นะหยุดพักผ่อนนะท่านนะ ก็อย่าไป ถึงขนาดว่าบู๊ตลอดเลยไม่ใช่นะท่าน <laughs> บางคนนี่บู๊ตลอดทั้งวันเลยนะบ้าบู๊ตลอดนี่ไม่ดี ได้แล้ว โมทนาสาธุด้วยนะครับ อ้าว โมทนาสาธุด้วยนะ มองเห็นไหมนะ โอเค แคปหน้าจอไว้กันแล้วกันเด้อ สาธุสาธุด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วให้มีโชคมีลาภให้เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะทุกท่านนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ สาธุ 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 วันนี้ก็ เลขที่ติด2กับ3นี่ สำคัญมาก เลขตาทิพย์เห็นเลข2กับเลข3นะท่าน แต่เลข2นี่ตัวใหญ่ เลข3นั้นตัวเล็ก ท่านก็ไปลองพินิจพิจารณาดูเอาละกัน ตามความเชื่อความศรัทธานะทุกคนนะ ให้มีโชคมีลาภ โมทนาสาธุกับพี่มณีวันด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป ให้มั่งมีสีสุขถูกหวยรวยเบอร์ตลอดปีตลอดไปนะ โมทนาสาธุ สาธุ สาธุ